ไปแล้วครับ นาพี่นี่ เที่ยงอยู่ไหมเนี่ย เป็นนาลอกนะครับนะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ เดี๋ยวกลางอุ้มลุยงานต่อครับ ปลายยอดหน่อย วันนี้ดูท้องฟ้าก่อน เที่ยงเลย โอ้ เอา ลุยต่อลุยต่อ กลางอุ้มนะเมื่อกี้นะ เสียงอะไร ไปแล้วครับ นาพี่นี่ เสียงอยู่ไหมเนี่ย เป็นนาลอกนะครับนะดูปลายยอดเอาอยู่ไหม ไปแล้ว เอาหนูไหมคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟอร์ดจัดให้ เดี๋ยวฟอร์ดจัดให้ โอ้ ท้องฟ้ามืดครับวันนี้จะรอดไหมเนี่ยเอา เป็นนาลอกเลยนะ ทีมงานเราเองครับมาลอกนะจะจำได้นะ ที่ผมถ่ายอยู่ ตอนจบฤดูกาลเกี่ยวปีที่แล้วนะ ดันยาวๆดันยาวๆ บริเวณนี้น่าขุดตอออก รถหกล้อเสียเป้ยจม ตอนที่มาลอกนานะ อ้าวอ้าว อ้าว ปลายยอดครับ มีน้ำแล้วนะ พื้นที่เสี่ยงอยู่นะตรงนี้นะ นี่ ระวังนะครับ อ๋อมองเห็นอยู่นะตรงนู้นเลยนะ ไปแล้วครับ วันนี้อยู่กับทีมงานเราเหมือนเดิมนะ อยู่กับป๋ายอดครับ เจ้าปีศาจหนึ่งนะปานเจริญการช่าง ตู้เอครับตู้เอ เอา ดันกลับครับ เอาจวดเลยทีนี้เอา เก็บไส้ในครับ เลาะขอบเสร็จแล้วเก็บไส้ในนะ เทคนิคป๋ายอดครับ โอ้น้ำเหมือนกันนะ อันตรายครับจุดเสี่ยงจุดเสี่ยง โอ้เมื่อกี้หน้าลง <laughs> หน้าลงนะปลายอดอย่างเงี้ยเนี่ย เอาดันดัน สายดันสายดัน แหกข้างเข้าไปเลยครับ โอ้วันนี้ภาพมืดๆหน่อยนะต้องขออภัยท่านผู้ชมท้องฟ้าปิดอีกแล้วครับพายุเข้านะ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าก่อน นี่ครับเสี่ยงไหมก้อนเมฆ มืดตึ๊บเลยนะ มารอบทิศทางเลยครับ โอ้ยยับเยิน น่าเก็บเกี่ยวทุกปีเลยครับ อ่ะ อยู่กับทีมงานเราเหมือนเดิมนะครับ <coughs> นี่ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศหลังเลิกงานให้ดูเลยมีแต่เลิกดึกๆนะ เก็บแต้มครับ โอ้ จาดฟาดบึ้มเหมือนเดิมนะไฟยอดเรานะ ใส่แบบไม่ยั้งครับ ไปแล้วครับ น่าจะเป็นคลิปที่2นะเดี๋ยวผมถ่ายบิ้งข้างในให้ดู บิ้งข้างในนี่ค่อนข้างเสี่ยงเลยครับ น่วมเลยนะตรงนี้นะ น่วมประหยัดนู่นเลยนะ ลอกนานะสียวนลอกครับปีที่แล้วผมมาถ่ายอยู่นะ ตอนสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวใหม่ๆ โรงงานลอกงานแรกเลยก็ที่นี่เลยครับ ว่า โอ้ ปลายอดบิดเลยนะ ติดข้อใส่เลยครับ ทรงมันดีจริงๆนะ เจ้าปานเจริญการช่างตู้แอร์คันนี้ครับทรงได้นะ จัดทรงมาได้ลงตัวดีครับ แค่โบเดียวนี่ก็ สุดๆแล้วนะ จวดแล้วครับ คิดภาพถ้าโบคู่นี่ขนาดไหน อ้าว โดนของแล้ว ไม่จวดโอ้โห สะบัดตูดใส่เลยนะเห็นต้นไม้นะ ไม่ธรรมดาครับ ฝีมือระดับพระการจริงๆระดับอาจารย์เลยนะ ไม่ธรรมดาครับป่ายอดเรา เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ